เอ็น ไอ เอ มีแผนการหรือโครงการที่จะสนับสนุนต่อยอดในปีที่ สิบหก ยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ ก็จาก สิบห้า ปีที่ผ่านมานะสำนักงานเราก็ทำกลไกมาโดยตลอดก็คือโครงการ growth แล้วก็ปีที่เก้าต่อไปที่เราพูดถึงเราเติมคำว่า
ครับ
global เข้าไปนะ ฉะนั้นในปีต่อไปเนี้ยจะเห็นเลยว่ากิจกรรมโครงการต่างๆเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ growth stage กับ global ก็คือเราพยายามจะส่งเสริม startup เอส เอ็ม อี ไทยนะให้สามารถขยายตลาดและการลงทุน หรือว่ากิจการต่างๆ ไปในต่างประเทศที่มากขึ้น ฉะนั้นก็จะเห็นถึงเรื่องของกลไกทิศทาง ไม่ว่าเราทำ accelerator โปรแกรมราย sector ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงนะผู้ประกอบการออกสู่ตลาดต่างประเทศ ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างประเทศที่เกิดผลเป็นชิ้นเป็นอันนะ เช่น มีการแลกเปลี่ยนกัน มีการทำเรื่องของข้อมูล เรื่องของการทำ Data แล้วก็มีการแชร์ Innovation ในระหว่างประเทศต่างๆค่ะ
การเชื่อมโยงแหล่งเงินทุนและการสนับสนุนทางการเงินสำหรับผู้ประกอบการนวัตกรรมไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เราจะเห็นนะว่าการเชื่อมโยงแหล่งเงินทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญค่อนข้างมาก เราควรจะมองว่าเรื่องของกลไกการให้ทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ จะเห็นว่าเราให้ทุนนะมาตั้งแต่เริ่มแรกของการตั้งสำนักงานมาเลยนะคะ ตอนหลังเราก็มีการขยายทุนทางด้านเศรษฐกิจและก็สังคม เรามีตั้งแต่เรื่องของ Open Innovation หนึ่งจุดห้า ถึง Thematic ห้า แล้วก็เราก็มี Corporate Co-funding ที่เป็นเรื่องของการขยายการลงทุน ซึ่งปกติเรื่องของเงินเนี่ยรองสุรอาจก็เป็นคนรับผิดชอบให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยไหมคะ
ครับในส่วนของการเชื่อมการลงทุนนะครับ ตอนนี้เรามีกลไกใหม่ที่เพิ่ง launch เข้าไปนะครับก็คือที่เราเรียกว่าเป็น Corporate Co-funding ซึ่งเหมือนที่ท่านได้มีการบอกว่าแต่ก่อนเราให้ทุนเป็น ศูนย์ถึงห้าล้านแต่ณวันนี้เราต้องการที่ให้สตาร์ทอัพเข้าสู่ growth stage ได้อย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นเราถึงมีการเพิ่มเงินทุนเข้าไปนะเป็น สิบ ล้าน แต่เราต้องมีการนำเอา investor list ของเราเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในการ blend ตัวเงินเข้าไปเพื่อให้ตัวสตาร์ทอัพหรือตัว เอ็ม เอส เอ็ม อี นั้นมี core engine หรือว่ามีน้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นที่สามารถเข้าสู่ growth stage แล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้
เราก็จะมีการเชื่อมโยงกลไกของเราที่เรียกว่า Corporate Co-funding กับตัวของกองทุน เอฟ ที ไอ วัน แล้วก็กองทุนของ บี โอ ไอ ฉะนั้นจะเห็นแล้วว่า ของรัฐเนี่ยกำลังเป็นโซ่ในการล้อไปต่อเพื่อส่งเสริมสตาร์ทอัพ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ global เราก็พยายามไปทำ accelerator โปรแกรมในเรื่องการบ่มเพาะให้ความรู้ รวมถึงการเชื่อมโยงตลาดต่างประเทศ ซึ่งทางทีมของรองปริวัติเนี่ยก็ทำที่ในการ support startup การส่งเสริม capacity การเชื่อมโยง ฉะนั้นเนี่ยไอตัวโปรเจกต์ต่างๆข้างหน้าจะเห็น accelerator โปรแกรมราย sector ที่มุ่งเน้นเรื่องการส่งเสริมให้มีการขยายตัว เรามองอย่างที่บอกแล้วว่าเราไม่อยากให้สตาร์ทอัพไทยมองเฉพาะ partner ไทย ตลาดในเมืองไทย เราอยากให้เขามี global mindset มี partner ต่างประเทศ และขยายตลาดไปต่างประเทศได้ ซึ่งกลไกเหล่านี้ก็มีแผนไว้ปีหน้า
ครับก็จริงๆเราอยากให้ทางสตาร์ทอัพไทยได้มองเอ่อ beyond เอ่อประเทศไทยไปบ้างแล้วนะครับ ไปหาสู่ตลาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ เพราะจริงๆแล้วตลาดภายในประเทศเองที่เป็นเพียงพอ อันที่หนึ่งเราจะมีตัว acceleration program ที่เป็นรายสาขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรนะครับ อาหารนะครับ เรื่องของการแพทย์นะครับ แล้วก็เรื่องของ climate change ด้วย นะครับก็ซึ่ง Accelerator พวกนี้นะครับทั้ง สี่ อันเนี่ยเราจะเป็นการส่งเสริมให้เขาสามารถออกสู่ตลาดต่างประเทศได้มากขึ้น รวมถึงเราจะมี partner ที่อยู่ในตลาดประเทศนั้นๆนะครับในการทำให้สตาร์ทอัพสามารถ landing ได้ connect กับทางด้าน local community ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งบริษัทหาเจอลูกค้านะครับหรือนักลงทุนในประเทศนั้นๆได้ครับ เรามีความร่วมมือกับทางด้านของญี่ปุ่นแล้วนะครับเกาหลีแล้วแล้วก็ที่ฮ่องกงด้วยนะครับแล้วก็จะขยายความร่วมมือเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เมื่อกี้ล่าสุดเพิ่งคุยกับลิทัวเนีย น่าจะมีโปรเจกต์ดีๆเรื่องเกี่ยวกับฟินเทคแล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วยกัน ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะขยายตลาดร่วมกันได้ยังไงบ้าง จุดสำคัญที่สุดนะเราพยายามจะผลักสมมติว่าถ้าอยากให้ต่างชาติมาลงทุน แล้วก็เกิดเศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ยเราอยากให้เขามองว่าไทยเนี่ยเป็น hub ของ Southeast Asia การที่เขาใช้ประเทศไทยเป็นแหล่งของการทำธุรกิจพูดง่ายๆเราก็ได้รับการเรียนรู้ได้รับการร่วมลงทุน เราไม่อยากให้เขามาลงทุนในบ้านเราแบบเดี่ยวๆนะเราอยากให้เขาลงทุน partner กับสตาร์ทอัพไทยหรือนักธุรกิจไทยด้วย เพื่อให้การขยายตลาดออกไป ฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดเด่นที่เรามีประชากรที่เยอะประมาณเกือบเจ็ดสิบเทียบกับประเทศของเขาแล้วประชากรน้อยมาก และเทียบถึงว่า Southeast Asia ทั้งหมดเป็นตลาดที่น่าสนใจ
ในปีที่ สิบหก นี้นะครับ เอ็น ไอ เอ มีแผนความร่วมมือกับประเทศอื่นๆ ในการแลกเปลี่ยนความรู้ยังไงบ้างครับ
อย่างแน่นอนที่สุดนะ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะมองไปยุโรปค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าสหรัฐอเมริกาก็ตามนะ หรือแม้กระทั่งกับประเทศสแกนดิเนเวีย เราก็ยังให้ความสำคัญกับประเทศเหล่านั้นอยู่ เพราะว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญในเรื่องการเรียนรู้เทคโนโลยี แล้วก็ตลาดของยุโรปก็ใหญ่พอสมควรอเมริกาก็ใหญ่ แต่เราอยากจะโฟกัสที่กลุ่มในอาเซียนมากขึ้นเอเชียมากขึ้น ฉะนั้นเราจะเริ่มมีความร่วมมือกับ South Korea หรือเกาหลีใต้ กับญี่ปุ่นให้มีความเป็นผนึกกันมากขึ้น รวมถึงกับที่จีนนะเหตุผลที่เราต้องมองในจุดนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวเรื่องของเกาหลีเองนะเขาก็อยากขยายตลาดนะนอกเหนือจากเราเพราะคนก็ไม่เยอะเหมือนกัน แล้วพูดถึงบ้านเราเราก็อยากเรียนรู้เทคโนโลยีในสิ่งที่มันสามารถเรียนรู้มันได้ ฉะนั้นถึงที่บอกนะว่าสตาร์ทอัพในอนาคตมันไม่มี national มันเป็นเรื่องของความร่วมมือที่อาจจะเป็น global startup ตั้งแต่ day one ที่เขาเริ่มทำธุรกิจ ฉะนั้นการที่เราจะเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการต้องทำธุรกิจของพวกเขา แล้วเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์เราก็แลกเปลี่ยนกัน ฉะนั้นในขณะเดียวกันนะเราก็พยายามให้น้องๆคนไทยที่เป็นสตาร์ทอัพหรือเด็กรุ่นใหม่หรือคนที่เป็นสตาร์ทอยู่เนี่ยเปิดใจนะในการทำงานร่วมกัน เรามองตลาดคือตลาดทั้งประเทศอย่ามองตลาดประเทศใดประเทศหนึ่ง แล้วคุณจะมีโอกาสเติบโตและเป็นยูนิคอร์นในอนาคต ในต่อไปนะเราจะมีกลไกที่เราได้รับเงิน support จากสกสวมา เรายื่นโปรเจกต์ไปเกี่ยวเรื่องของการสร้างสตาร์ทอัพที่เป็นยูนิคอร์น สามสตาร์ทอัพภายในสามปี ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ สตาร์ทอัพจะเป็นยูนิคอร์นได้หนึ่งก็คือเติบโตในแง่ของเม็ดเงินลงทุนกับสองเติบโตในแง่ตลาด ซึ่งต้องเป็น global อย่างเดียวนั้น ถึงจะเกิดยูนิคอร์นได้แค่เร็วมากขึ้น เหมือนอย่างที่เมื่อกี้สวีเดนทำไมเกิดยูนิคอร์นเยอะทั้งที่คนก็ไม่เยอะก็คือเขาเป็น global market เราก็ต้องใช้ approach นี้เดียวกัน เราจะบอกว่าคนไทยเราออก global ไม่ได้ไม่จริงนะ คนไทยเราเก่งมากๆ เพียงแต่ว่าต้องได้รับกลไกสนับสนุนที่ดี ทั้งเรื่องของการเงินเรื่องของตลาดและเรื่องของการโต global ค่ะ
สามปีนี้ก่อนภายในสามปีนี้มองว่าเป็นทางด้านไหนบ้างคะ
ตอนนี้ที่มองไว้นะคะแน่นอนที่สุดนะก็จะเป็นสายเรื่องของสายฟินเทคนะแล้วก็เรามองเรื่องของสายเกี่ยวกับเรื่องของ food เกษตรอาหาร แล้วก็เรามองอีกอันนึงก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ retail tech อะที่ลักษณะของการเป็น customer relation อะไรพวกเนี้ยเพราะพวกนี้เรามีความสามารถในการสเกลแล้วก็มีสตาร์ทอัพหลายรายอะที่พร้อมจะไปลงทุนกับเราด้วย ซึ่งเราคิดว่าถ้าเรา support ดีๆ และส่งเสริมตลาดดีๆนะสามปีเราน่าจะสร้างยูนิคอร์นได้แน่นอน
ในการก้าวสู่ชาตินวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับในเวทีโลก เอ็น ไอ เอ มีแผนในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยในสตาร์ทอัพอย่างไรบ้างครับ
ได้ค่ะแผนในการส่งเสริมสตาร์ทอัพแน่นอนที่สุดนะเราอย่าลืมว่าสตาร์ทอัพก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่เวลาเราพูดถึงผู้ประกอบการในพอร์ตเราเนี่ยเราพูดถึง เอส เอ็ม อี ที่ใช้นวัตกรรม ตัวสตาร์ทอัพนวัตกรรมอยู่แล้วแล้วก็ social enterprise แต่ตัวของสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความโดดเด่นและเราทำอย่างต่อเนื่อง เราคิดว่าต่อไปนี้นะสิ่งที่เราจะช่วยสตาร์ทอัพคือคนไหนที่มีความพร้อมอยู่แล้ว เราจะอัดทุกวิถีทางทำให้เขาเติบโต ทั้งในแง่เม็ดเงินลงทุนการเชื่อมโยงแหล่งเงินทุน รวมถึงการเชื่อมโยงตลาด ฉะนั้นท่านจะเห็นว่าตอนนี้หลายโปรเจกต์ของเราที่ตอนนี้เราเพิ่งเปิดล่าสุดของ Startup Thailand ก็คือเป็นเรื่องของไปไปดูเรื่องของการ pitching โชว์ที่ Silicon Valley นะซึ่งเราไม่ได้ไปตรงนั้นนานมากแล้วนะตอนนี้เราคัดตั้งแต่ Series A ขึ้นไปใช่ไหมในการนั้นฉะนั้นตอนนี้จะเห็นหลาย ๆ โปรเจกต์ของสำนักงานที่เน้นช่วงที่คุณพร้อมจะโต ฉะนั้นเราโตไปด้วยกันนะเราพยายามเต็มที่เพื่อที่จะให้สตาร์ทอัพเนี่ยที่กำลังอยู่ในช่วงการเติบโตเนี่ยไปสู่ส่วนสตาร์ทอัพที่กำลังตั้งไข่อยู่ยังไม่ต้องห่วงกลไกของเราที่มีอยู่ เรายังคงส่งเสริมสนับสนุน และสตาร์ทอัพที่เป็น Pre-Seed A ตอนนี้เรามี Corporate Crowdfunding ที่รออยู่ ฉะนั้นนะขอให้ท่านรู้ว่าท่านอยู่ใน stage ไหน ท่านสามารถเข้าโปรแกรมอะไรได้บ้าง เรามีตั้งแต่ Early จนกระทั่ง Growth Stage ที่รองรับการเติบโตของสตาร์ทอัพเต้มีอะไรเสริมไหม
ก็จริงๆเพราะว่าในเรื่อง sector เรื่อง Deep Tech ด้วยนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าโดยเฉพาะงานวิจัยออกสู่เชิงพาณิชย์หรือเทคโนโลยีต่างๆ เช่น เอ ไอ หรือพวก Climate Change ก็มีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับผม
ครับในเรื่องของตัวเงินเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทาง เอ็น ไอ เอ เองก็มี เงินที่จะ support startup แล้วก็ เอส เอ็ม อี เนี่ยในทุกช่วงของการลงทุนเลยนะครับตั้งแต่ grant matching grant recovery grant แล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราทำเรื่องของตัว venture capital ขึ้นไป เพื่อให้มีเม็ดเงินไหลเข้าไปให้ให้ startup หรือว่า เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยสามารถที่จะโตได้อย่างต่อเนื่อง
ก็แสดงว่าสำนักงานนะจะมีกลไกทั้งที่เป็น financial support และก็ non financial support ที่สามารถส่งเสริมสตาร์ทอัพให้มีการเติบโตได้อย่างยั่งยืน
สำหรับก้าวต่อไปในภายใต้บทบาทผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรม เอ็น ไอ เอ มองแนวโน้มหรือโอกาสอะไรบ้างในการพัฒนานวัตกรรมในประเทศไทยให้สามารถแข่งขันในระดับสากลครับ
ได้ค่ะอย่างที่เราบอกนะการที่เราจะเป็น focal conductor ได้นะเราต้องมีทิศทางที่ชัดเจน เราต้องมีพูดง่ายๆ strategy ที่ชัดเจน ว่าเราจะพาเพื่อนร่วมทางของเราเดินทิศทางใด แล้วก็ใครจะเป็น partner สำคัญในแต่ละเรื่อง ฉะนั้นเราต้องแบ่งตัวเรื่องของ sector ต่างๆ อย่างที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะ เรามี sector ที่เรามุ่งเน้นก็คือเรื่องของเกษตรอาหาร เรามี sector เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว Wealth and Digital Tourism เรามีเรื่องของตัว medical and health รวมถึงเรื่อง aging society เรามีเรื่องของสิ่งที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือเรื่องของ อี วี นะ electric vehicle แล้วก็เรื่องของ climate tech และสุดท้ายที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวพันพวกเราทุกคนก็คือเรื่องของเศรษฐอุตสาหกรรมเกี่ยวเรื่อง soft power ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ขับเคลื่อนไปด้วยกันเราจะเห็นเลยว่าก้าวต่อไปเนี่ยมันเป็นก้าวที่สามารถเติบโตทั้งเชิงเศรษฐกิจและก็สังคม